สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับพบกันอีกครั้งในรายการ Secretroom นะครับวันนี้มีเรื่อง หวาดเสียวมาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะฮะเพราะว่าเป็นคำถามที่หลังจากที่ผมทำคลิปเรื่องทำยังไงให้น้องสาวน่ากินออกไปแล้วเนี่ยก็มีคนถามเรื่องนี้มาเยอะเหมือนกันผมก็เลยไปค้นคว้าหาข้อมูลมาฝากสาวๆกันนะฮะ หลังจากที่อ่านมาหลายๆวันหลายๆเพจหลายๆเว็บเนี่ยนะฮะก็เลยรวบรวมข้อมูลมาได้เพื่อจะมาบอกสาวๆในหัวข้อที่ชื่อว่า ทำยังไงให้น้องสาว มีสีสวย <laughs> เข้าใจไหมฮะทำไงให้น้องสาวมีสีสวยเพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนเลยวิตกกังวลในเรื่องสีของบริเวณน้องสาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้บริเวณแคมเล็กหรือแคมใหญ่เนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยมีสีแบบคล้ำสีน้ำตาลบางคนดูดำดูหมองอะไรเงี้ยบางคนมีสีแดงบางคนสวยสดใสเป็นสีชมพูเนี่ยคือมันสามารถทำได้ไหมหรือมันเกิดจากอะไรจะแก้ไขได้ไหมอะไรเงี้ยก่อนอื่นเลยนะผมอยากให้สาวๆทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะว่าไอ้เรื่องสีสันบริเวณผิวของไอ้บริเวณแคมใหญ่แคมเล็กหรือตรงน้องสาวเนี่ยนะฮะมันเกิดมาจากพันธุกรรมของเรานะครับอย่างเช่นถ้าตัวเราเนี่ยคนไทยคนเอเชียเนี่ยจะมีผิวลักษณะขาวเหลืองหรือบางคนผิวคล้ำผิวน้ำผึ้งผิวสีแทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะฮะไอ้บริเวณน้องสาวเราเนี่ยมันก็จะมีสภาพของสีไปตามสีผิวของตัวเรานะฮะอย่างเช่นบางคนเกิดมาเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งออกแทนๆอย่างเงี้ยไม่มีทางที่บริเวณแคมเล็กหรือแคมใหญ่คุณจะเป็นสีชมพูอ่อนใสเหมือนสาวญี่ปุ่นหรือสาวเกาหลีหรือสาวจีนไปได้นะฮะมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเมลานินของเม็ดสีผิวเนี่ยนะฮะมันเป็นตัว ที่เกิดมาจากตั้งแต่เกิดละมันมีมาตั้งแต่เกิดละมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยากเพราะฉะนั้นคือถามว่าผู้ชายสนใจหรือชอบตรงนี้ไหมมันก็แล้วแต่คนนะฮะรสนิยมความชอบของคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางคนคือเขาเห็นของคุณเนี่ยเขาชอบด้วยกลิ่นด้วยรูปร่างหน้าตาที่คุณเป็นนะฮะมันไม่เกี่ยวเลยว่าผู้ชายจะต้องชอบแต่สีชมพูเท่านั้น ไม่อย่างนั้นมันจะมีคนที่ชอบคนขาวชอบคนดำชอบคนอ้วนชอบคนผอมนะฮะความชอบของคนแตกต่างกันไปมั่นใจในตัวเองนะครับอย่ามัวแต่ไปวิตกกังวลว่าเฮ้ยของเราคล้ำแล้วเดี๋ยวผู้ชายเขาจะคิดว่าเราผ่านโลกมาเยอะไหมหรืออะไรเงี้ยถ้าผู้ชายฉลาดนะฮะเขาจะเก็ตว่ามันคือพันธุกรรมมันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับอย่างเช่นสาวผิวสีนิโกรอย่างเงี้ยจะไม่ให้เขามีเป็นตรงน้องสาวสีชมพูมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะคนเอเชียเหมือนกันคนไทยถ้าเป็นผิวแทนผิวคล้ำจะเป็นสีชมพูก็เป็นไปได้ยากแต่ทีเนี้ยผมก็ไปศึกษามา มันก็มีวิธีที่จะช่วยให้ตรงเนี้ยไอ้ลดความหมองคล้ำลงไปได้นะฮะจากชีวิตประจำวันอย่างเช่นบางคนบอกโอ้ฉันมีเชื้อสายจีนนะฉันผิวขาวนะตรงเนี้ยตอนเด็กๆมันชมพูอยู่เลยนะมันออกแดงๆชมพูชมพูแต่ไม่พอโตมามันกลายเป็นสีคล้ำๆออกน้ำตาลน้ำตาลหรือออกเป็นผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรคะมันจะแก้ได้ยังไงอันเนี้ยผมจะบอกว่าสาเหตุของความหมองคล้ำเนี่ยบางทีมันเกิดมาจากชีวิตประจำวันเราซึ่งถ้าเดี๋ยวเรารู้สาเหตุปุ๊บเราไปแก้ไขตรงนั้นนะมันก็จะทำให้ดีขึ้นไม่ใช่เป็นเฉพาะผู้หญิงนะของผู้ชายก็เหมือนกันไอ้น้องเคเนี่ยนะฮะไอ้สีผิวบริเวณส่วนหัวของมันหรือลำตัวเนี่ยคือถ้าบางคน ใช้กิจวัตรประจำวันชีวิต หรือการรับประทานอาหารหรืออะไรที่มันผิดแปลกไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความหมองคล้ำมันคือผิวเรานั่นน่ะคิดง่ายๆ คือผิวในร่างกายเราจุดหนึ่งนะฮะซึ่งมันบอบบางและ sensitive แล้วมันก็เกิดความหมองคล้ำได้ง่าย คุณนึกดูอย่างผิวหน้าเราอย่างเงี้ยผิวหน้าเราบอบบางกว่าส่วนอื่นๆใช่ไหมฮะโดนแดดนิดนึงก็หมองคล้ำแล้วหรือไปทำอะไรแพ้ง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงน้องสาวก็เหมือนกันอ่ะก่อนที่จะไปดูวิธีว่ามันจะลดความหมองคล้ำได้ยังไงนะฮะผมอธิบายนิดนึงว่าบริเวณน้องสาวเนี่ยแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับคือตรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมที่ช่วงที่มีตรงที่มีขนเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่าหัวหน่าว ตรงนั้นนะฮะจะเรียกว่าหัวหน่าว บางคนนูน บางคนแบนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละคนนะฮะผมเคยได้ยินเหมือนกันเนาะผู้หญิงบางคนอยากให้ไอ้ตรงเนี้ยหัวหน่าวเนี่ยโหนกนูน จะได้ดูเซ็กซี่ในสายตาผู้ชาย อันเนี้ยคือผมไปศึกษามาแล้วนะมันเกิดขึ้นจากเราอ้วนผอมด้วย หรือพันธุกรรมด้วยนะฮะบางคนเกิดมาตั้งแต่เด็กก็โหนกนูนมาอยู่แล้ว แต่ถ้าคนบางคนที่แบนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาจะให้มันโหนกนูนมันคงเป็นไม่ได้ อาจจะต้องไปทำศัลยกรรมอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่ะถัดมานะฮะจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าแคมนอกกับแคมใน หรือแคมใหญ่กับแคมเล็กนะฮะแคมเล็กคือแคมในแคมใหญ่คือแคมนอกนะฮะ สังเกตดูที่มันจะเป็นทรงเหมือนกลีบอะ ไอ้ที่อยู่บริเวณนอกเนี่ยคือแคมใหญ่ บางคนก็อาจจะอูม บางคนก็อาจจะแบนนะฮะอันนี้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ รูปร่างของตัวคุณเลย อย่างบางคนเคยอวบมาก่อน เคยมีรู้สึกโอ้โหแคมนอกมันอวบอูมมันสวยงามมันดูยั่วยวน แต่พอวันหนึ่งลดน้ำหนักผอมลงไป มันอาจจะแฟบลงไปก็ได้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความอ้วนผอมของคน กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแคมในที่มันจะเป็นเนื้อบอบบาง ที่มันจะเริ่มตั้งแต่ตรงบริเวณห่อหุ้มน้องคริสนะฮะ clitoris หรือน้องคริสเนี่ยนะฮะ และแคมในเนี่ยมันจะห่อหุ้มอยู่ แล้วก็มันก็จะเป็นเนื้อบางคน รูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับไอเนื้อตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกลีบดอกไม้อะเหมือนปากทางเข้าอะหน้าที่ของมันคือไว้ปิดกันเชื้อโรคเข้าไปในช่องคลอด บางคนก็จะมีสีชมพูสวย บางคนออกแดงๆ บางคนออกน้ำตาล บางคนคล้ำดำเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของคุณเลยนะฮะอันเนี้ยถ้าเป็นมาตั้งแต่เด็กสีไหนเนี่ยก็คือสีนั้น อาจจะปรับให้มันสว่างหรือไม่หมองคล้ำขึ้นเหมือนผิวคนน่ะก็เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งผมจะบอกต่อไปว่าคุณต้องระวังเรื่องอะไรนะฮะบางคนมันอาจจะยื่นออกมาเยอะ บางคนมันอาจจะหุบอยู่ข้างใน อันนี้แล้วแต่กรรมพันธุ์นะฮะไอสิ่งที่จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างหนึ่งคือเรื่องการลดความอ้วนหรือน้ำหนักตัวอย่างบางคนเคยอวบๆใช่ไหมฮะไอแคมในมันก็จะอยู่ข้างใน แต่พอผอมขึ้นมามันก็อาจจะห้อยออกมามากกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางคนผ่านการคลอดลูกตามธรรมชาตินะฮะพอคลอดลูกออกมาเกิดการเย็บเกิดการอะไรมันก็กลายเป็นว่าไอ้ขนาดมันอาจจะใหญ่ขึ้นหรือมันอาจจะดูไม่สวยไม่งามนะครับไอ้บริเวณไอ้ แคมเล็กหรือแคมในเนี่ยนะฮะคุณสามารถถ้ามันไม่สวยหรือคุณรู้สึกว่ามันย้อยออกมาเยอะไปมันดูไม่ดีมันทำให้น้องสาวดูไม่น่ารับประทานหรืออะไรเงี้ยนะฮะคุณสามารถไปปรึกษาพวกโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับศัลยกรรมได้แนะนำให้ไปโรงพยาบาลใหญ่ๆนะฮะจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็พวกนี้มันสามารถผ่าตัดได้หรือใช้เลเซอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นแคมนอกแคมในเลยที่จะแต่งทำให้มันสวยขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องการดูแลละเรื่องสีสันของมันว่าจะมีวิธีป้องกันหรือทำยังไงไม่ให้มันหมองคล้ำนะฮะจากคือมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ถ้าใคร มาขายครีมหรืออะไรที่ทาเป็นสีชมพูผมบอกเลยสารเคมีพวกนี้ใช้ไปนานๆมันอาจจะอันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นคือ ธรรมชาติดีที่สุดนะฮะอันดับแรกนะฮะเกี่ยวกับการล้าง ถ้าบางคนเนี่ยใช้สารเคมีล้างมันเป็นประจำทุกวันนะฮะอย่างเช่นสวนล้างเข้าไปในช่องคลอดหรือล้างบริเวณ หน้าน้องสาวแคมเล็กแคมใหญ่เนี่ยนะครับถ้าใช้สารเคมีประจำมันสะสมอยู่มันก็อาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นนะหมองคล้ำได้นะฮะ มันจะทำอย่างให้นึกไว้เลยว่าผิวตรงบริเวณไอ้เจ้าแคมในเนี่ยที่มันจะเป็นสีชมพูสีแดงสีน้ำตาลสีดำเนี่ย มันบอบบางแล้วมันแพ้ง่ายบางทีถ้าคุณใช้สบู่อะไรที่มันมีฤทธิ์เป็นด่างหรือเป็นอะไรมากเกินไปเนี่ยโดนเป็นประจำเนี่ยมันอาจจะทำให้ตรงบริเวณนั้น หมองคล้ำได้ที่ผมไปอ่านมานะฮะเขาบอกวิธีที่ดีที่สุดคือใช้น้ำเปล่าล้างก็พอตรงบริเวณน้องสาวตรงช่วงที่เป็น ไอ้เจ้าแคมนอกแคมในเนี่ยนะฮะแล้วก็อย่าไปสวนล้างนะฮะไม่ต้องแบบฉีดเข้าไปหรือล้วงเข้าไปล้างข้างในอะไรอย่างเงี้ยล้างแค่ภายนอกใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดเนี่ยล้างภายนอกพอไม่ต้องไปถูสบู่เยอะๆหรืออะไรก็ตามนะฮะมันจะทำให้บริเวณนั้นไม่ระคายเคืองแล้วก็มันก็จะไม่เกิดการหมองคล้ำขึ้นในเวลาที่มันสะสมหรือทำบ่อยๆนะฮะอันนี้คือเป็นข้อที่1ข้อที่2คือการเลือกชุดชั้นในกางเกงในเนี่ยนะฮะ ควรจะเป็นผ้าฝ้ายที่ผ้าฝ้าย 100% ที่มันนุ่มอ่อนโยนนะครับแล้วก็อย่าเลือกกางเกงในที่มันหนาหรือรัดจนเกินไปถ้าคุณใส่กางเกงในที่มันหนาหรือมันรัดเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันเกิดการเสียดสีแล้วมันจะทำให้ตรงนั้นอะหมองคล้ำนะฮะควรจะใส่อะไรที่มันโปร่งบางสบายๆแล้วก็ไม่อึดอัดนะฮะมันจะช่วยได้เยอะเสื้อผ้าเหมือนกันบางคนที่ชอบใส่กางเกงยีนฟิตๆรัดๆผ้าหนาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่แล้วรัดเปี้ยไปหมดเลยรัดเป้ารัดก้นรัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คือถ้าทำเป็นประจำใส่เป็นประจำมันก็จะทำให้ไอ้บริเวณนั้นน่ะเกิดการหมองคล้ำได้เพราะว่ามันเหมือนผิวเราอะถ้าตรงไหนที่มันโดนเสียดสีบ่อยๆเช่นรักแร้เช่นขาหนีบอะไรที่มันอ่อนบางเนี่ยถ้าแล้วเรามันโดนเสียดสีเนี่ยมันจะหมองคล้ำมันจะเกิดการคล้ำได้ง่ายเช่นเดียวกับผิวหน้าคนเราเหมือนกันนะฮะถ้าโดนแดดโดนอะไรบ่อยๆมันก็จะหมองคล้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยในเรื่องการเลือกชุดชั้นในเลือกเสื้อผ้าก็อย่าใส่อะไรที่มันรัดคือนานๆใส่ทีได้แต่ไม่ใช่ว่าใส่รัดทุกวันทั้งกางเกงในทั้งกางเกงยีนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีมันไปสีมันก็จะทำให้ตรงนั้นอะ ไอเมลานีนที่มันสร้างเม็ดสีผิวเนี่ยมันเกิดการ ทำให้หมองคล้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปศึกษามาก็คืออย่างบางคนที่ลดความอ้วนนะฮะอย่างที่บอกตอนแรกว่าเคยเป็นสาวอวบตรงนี้โหนกนูนสวยงามอะไรเงี้ยนะฮะพออยู่ๆลดความอ้วนแล้วมันแฟบลงไปเนี่ยอันนี้นะฮะคือถ้าจะรักษาก็คืออาจจะต้องไปพึ่งการศัลยกรรมเข้ามาช่วยนะฮะมันมีหลายอย่างเช่นการเติมฟิลเลอร์หรือการทำเลเซอร์อะไรเงี้ยนะฮะที่ผมไปศึกษามานะครับแต่จะปลอดภัยหรือเป็นอันตรายก็อยู่ที่ว่าคุณไปปรึกษาหมอและเลือกโรงพยาบาลที่ดีหรือน่าไว้วางใจได้แค่ไหนรวมไปถึงไอ้เรื่องตรงบริเวณแคมในด้วยถ้าบางคนสีคล้ำแล้วอยากให้มันสีดูชมพูอะไรเงี้ยเขามีวิธีการทางการแพทย์ที่เขาทำได้นะฮะเช่นการทำเลเซอร์หรืออะไรเงี้ยหรือการผ่าตัดตกแต่งถ้าบางคนคลอดลูกออกมาแล้วจากที่ปกติมันอยู่ข้างในแล้วมันย้วยออกมาเยอะเกินไปมันดูเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้ไม่น่ามองบางคนไม่มั่นใจหรือบางคนแฟนก่อนท้องนี่แฟนมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันประจำเลยพอหลังท้องมาแฟนไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์ด้วยอาจจะเพราะบางทีรูปร่างหน้าตาน้องสาวมันเปลี่ยนไปนะฮะไอ้แคมในที่มันเคยอยู่ข้างในอยู่ๆมันย้วยออกมากลายเป็นเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปทำศัลยกรรมนะฮะอาจจะต้องไปผ่าตัดเย็บเข้าไปใหม่หรืออะไรอย่างนี้ซึ่งมันแล้วแต่เป็นเคสเคสไปนะฮะถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหาก็ไม่จำเป็นต้องทำถ้าผู้ชายยังสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติหรือเขายัง happy กับตัวคุณอยู่แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจและหลังจากคลอดลูกออกมามันโหมันย้วยออกมาเยอะเหลือเกินใส่กางเกงในก็เจ็บระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปทำนะฮะยอมเจ็บตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าความมั่นใจของเราเหมือนเราซื้อความมั่นใจของเรากลับคืนมานะฮะแล้วที่ผมไปอ่านศึกษามาเนี่ยนะฮะมันมีอีกหลายวิธีเลยแต่ผมไม่อยากเอามาแนะนำเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเชื่อถือได้แค่ไหนเช่นบางคนบอกว่าใช้พวกนมสดหรือโยเกิร์ตหรือว่านหางจระเข้มาพอกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าผมยังไม่แนะนำเพราะผมยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันทำให้สีสวยขึ้นจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะไม่อยากให้สาวๆเสียเซลล์หรือเสียความมั่นใจจากสรีระที่มันติดตัวเรามาจากธรรมชาตินะครับคือถ้าสมมุติคุณมีอะไรกับผู้ชายของคุณแล้วเขาไม่ได้บ่นหรือเขาไม่ได้ติอะไรมาเขาก็มีอารมณ์ทางเพศกับคุณปกติสามารถมีเซ็กกันได้ปกติเนี่ยอย่าไปมัวแต่พารานอยนะฮะมั่นใจในตัวเองนะครับอาศัยลีลาอาศัยเทคนิคอาศัย ความสามารถความมั่นใจและความรักหรืออารมณ์ที่เรามีถ่ายทอดสู่เขาดีกว่ามานั่งนอยแล้วขาดความมั่นใจมันทำให้คุณวิตกกังวลและถึงเวลาพอมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอารมณ์ไม่ถึงน้ำหล่อลื่นไม่มาทำให้เจ็บไปอีกนะครับอันนี้คือสำคัญมั่นใจในตัวเองจะได้มีเซ็กได้อย่างสนุกถ้าใครไม่รู้วิธีการหรือเทคนิคเนี่ยมาลงเรียนคอร์สออนไลน์กับผมก็ได้อย่างใน Bed Advance หรืออย่างใน ฟิน Therapy เนี่ยจะมีเทคนิคสอนสาวๆไว้เยอะเลยในการใช้ท่วงท่าลีลาหรือวิธีการที่จะทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ย มีเพศสัมพันธ์ที่มีความสุขแล้วไปถึงจุดสุดยอดไปด้วยกันนะครับอ่ะถ้าใครมีคำถามสงสัยหรือว่าเป็นเรื่องที่ลึกๆที่เกี่ยวกับเรื่องสีของน้องสาวหรืออะไรเงี้ยอยากขอคำแนะนำจากผมเนี่ยปรึกษาผมมาได้ในไลน์ของผมนะฮะถ้าคุณดูอยู่ใน Facebook ลิงก์จะอยู่ข้างบน ดูอยู่ใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ถ้าใครดูผมอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ YouTube เขาจะได้แจ้งเตือนเวลารายการของผมมา Secretroom นี่จะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะเวลา1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะฮะมั่นใจในตัวเองนะครับแต่ถ้ามันแย่จริงก็พึ่งศัลยกรรมครับจะได้เกิดความมั่นใจขึ้นมานะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขามันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหนในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึกนอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้มันเหมือนเป็นอาวุธครับให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้วมาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะฝากให้ติดตามกันนะครับ